สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านทีเด็ดบอลเต็งวันนี้ คาชิว่าเรย์โซลพบกับอัลบิเร็กซ์นิงาตะแข่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตัดสินใจไม่ถูกเลยทีเดียวเนื่องจากเป็นการเจอกันของสองทีมที่มีผลงานจัดว่าย่ำแย่โคตรๆ อย่างไรก็ตามนัดนี้ยังคงเลือกถือหางอัลบิเร็กซ์นิงาตะมากกว่าอยู่ดี แม้ซีซั่นนี้ผลงานนอกบ้านจะไม่เอาเอาเลยก็ตาม แต่ภาพรวมก็ยังเก็บชัยชนะได้มากกว่าคู่แข่ง จึงมองว่านัดนี้ถ้าได้เล่นแบบเน้นๆหน่อย สามแต้มเต็มคงไม่หนีไปไหนหรอกนะคะ ที่มั่นใจขนาดนี้เป็นเพราะว่าเจ้าบ้านก็คือคาชิว่าเรย์โซล ทีมอันดับสุดท้ายของลีกที่ยิ่งเล่นยิ่งย่ำแย่ ชนิดที่ว่าเกินใจจะอดทน วัดได้จากผลงาน เก้า เกมหลังสุดรวมทุกถ้วย เข้าวินได้แค่นัดเดียวเอง แถมชัยชนะดังกล่าวไม่ใช่บอลลีกอีกด้วย แม้จะเจอกับคู่แข่งในระดับเดียว แต่ผลงานทิ้งดิ่งแบบนี้ยังไงก็คงไม่น่าดีพอถึงขั้นเอาชนะได้หรอกนะคะ ชี้ชัดจัดเต็มนัดนี้แนะนำเชียร์อัลบิเร็กซ์นิงาตะดีกว่านะคะ รับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ